บรรยากาศที่บริเวณหอประชุมที่ว่าการอำเภอแม่สอดจังหวัดตากพบว่ามีธารน้ำใจจากชาวอำเภอแม่สอดและจากอำเภอใกล้เคียงต่างทยอยนำสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็นทั้งอาหารน้ำดื่มและเครื่องใช้ต่างๆไปมอบให้การช่วยเหลือแก่ผู้หนีภัยความไม่สงบชาวเมียนมาที่ข้ามแดนเข้ามายังฝั่งไทยโดยทางอำเภอแม่สอดได้ให้ผู้หนีภัยความไม่สงบชาวเมียนมาไปอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยชั่วคราวบริเวณว่านวังตะเคียนใต้หมู่ที่ 7 ตำบลท่าสายลวดตามหลักสิทธิมนุษยชนพร้อมเปิดศูนย์รับบริจาคเพื่อให้การช่วยเหลือโดยล่าสุดศูนย์สั่งการชายแดนไทยเมียนมาจังหวัดตากเปิดเผยว่ามีผู้หนีภัยความไม่สงบชาวเมียนมาที่ไม่ไว้วางใจในเรื่องความปลอดภัยพากันเดินข้ามแม่น้ำเมยเข้ามาในฝั่งไทยแล้วกว่า 3,000 คนส่วนสถานการณ์การสู้รบในพื้นที่ใกล้กับสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่ 2 ฝั่งจังหวัดเววดีซึ่งอยู่ตรงข้ามกับบ้านวังตะเคียนใต้ตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาจนถึงช่วงเช้าของวันนี้ยังคงเกิดการสู้รบกันต่อเนื่องขณะที่หน่วยเฉพาะกิจราชมนูกองกำลังนเรศวรยังคงวางกำลังคุมเข้มตามแนวชายแดนร่วมกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจฝ่ายปกครองและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเพื่อรักษาอธิปไตยและดูแลความปลอดภัยให้แก่ประชาชนที่อาศัยอยู่ตามแนวชายแดนด้วย